ศิษย์เฉียวฟงคารวะอาจารย์
อ๋อ ลูกฟงเหรอ ไม่เจอ10 กว่าปีหน้าตาเจ้าเปลี่ยนไปแค่ไหนเข้ามาเร็วๆเข้ามา
ครับ อาจารย์
ลูกฟง มานี่สิลูก มาทางนี้ ให้อาจารย์ดูหน้าเจ้าหน่อย
อาจารย์สบายดีไหมครับ
โอ้ เจ้าเองเหรอ เจ้าก็คือ เฉียวฟง เจ้าก็คือ ลูกศิษย์ที่ข้าสั่งสอน ด้วยตัวเองเหรอ
เป็นอะไรไปเนี่ย ข้าคือลูกฟงไงครับ
ดีแล้ว ดีแล้ว
อาจารย์ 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 แต่ซื้อเสียงขู่มรณภาพแล้ว แต่ซื้อเสียงขู่มรณภาพแล้ว แต่ซื้อเสียงขู่มรณภาพแล้ว
ประสงค์เป็นใครไม่ทราบ
สิคือเฉียวฟง
โอ้ เจ้าคืออดีตประมุขพรรคยาจกศิษย์ของเสียนกู่เฉียวฟงงั้นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ แล้วทำไมแอบมาเศร้าหลินกลางดึก และทำไมรู้ว่าน้องเสียนขู่ได้เสียแล้ว
คือ ศิษย์ มีเรื่องด่วนมาขอพบอาจารย์ แต่ไม่ทันรายงานให้รู้ก่อน ขอเจ้าอาวาสและใต้สื่อทั้งหลายโปรดอภัยด้วย อาจารย์น้อย ไม่ต้องส่งยาแล้ว ใต้สื่อเสียงขู่ ละสังขารแล้ว
เฮ้ย ท่านเองนะ ท่านมาอีกแล้ว เจ้าอาวาสข้าเห็นเขาใช้ฝ่ามือซัดอาจารย์คนนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
ข้าอยู่นอกหน้าต่างเห็นชัดเลย
ว่าไงนะ
ไม่ต้องกลัว เจ้าบอกว่าเขาทำร้ายใต้ซือเสียนขู่งั้นหรือ
ข้าเห็นชัดเจนเลย เขานี่แหละ
ดูให้ดีก่อนอย่าจำคนผิดล่ะ
คือเขาจริงๆอ่ะ
เข้าใจแล้ว คนร้ายจงใจปลอมตัวเป็นข้า เพื่อจะใส่ร้ายข้า มิน่าก่อนอาจารย์จะตายถึงทำหน้าอย่างนั้น
โอ้ เรียนเจ้าอาวาส
อ๋อ
ถ้ากลับมาช้าไปสองผัวเมียสกุลเฉียวถูกโจรชั่วเฉียวฟงฆ่าตายไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
ฮะ เจ้าคนชั่ว ทำไมถึงอยู่เนี่ย
อ๋อ ประสบเฉียว นี่เจ้าถึงขนาดสังหารผัวเมียสกุลเฉียวที่เลี้ยงดูเจ้ามา แถมยังฆ่าน้องเสียนขู่ที่สอนวรยุทธ์ให้อีก ก่อเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ยากจะให้อภัยได้แล้ว
แต่ซื้อ คนอย่างข้าไม่มีวันฆ่าอาจารย์ แต่อาจารย์ของข้าตายเพราะข้าจริงๆ คนที่ข้าต้องการจะใส่ร้ายป้ายสีข้าต่างหากเล่า
ข้าจะให้เวลาเจ้าอธิบาย จับตัวเขาไว้ก่อน
ช้าก่อน แต่ซื้อ ข้าตายไม่ได้ ถ้าข้าตายไป ความแค้นของพ่อแม่และอาจารย์จะไม่ได้สะสาง ข้าไม่มีทางเลือกแล้ว จำต้องล่วงเกินศิษย์เส้าหลิน ขอท่านโปรดอภัยข้าด้วยเถอะ เฮ้ยย่อ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
อาละวาดจับไว้เลยอยู่ไหมอยู่ให้รู้ไป
ไม่ ได้ อยู่
อยู่
ได้แล้ว
ไหนดูหน่อย
นี่แน่
นึกว่าเก่งอะเถอะเอ้ย เอาเฮ้ยมาจับมาทำไมจับทำ
อะไรอ่ะนี่มา เอา
จับทำไมอ่ะ
ไม่ไปยินไปได้
สั่งการไปทั่ววัด ให้ค้นหาทุกซอกทุกมุมอย่าให้โจรถอยหนีไปได้
ครับ ด้านนี้ไม่มีไปดูด้านโน้นสิ
มีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มี
ดูด้านโน้นไปแยกกันไปแยกกันไปคนได้ทั่ว
ด้านไหนนะ
เจอเลย
อ๋อ
เรียนเจ้าอาวาสเราหาจนทั่วละไม่พบร่องรอยเฉียวฟงครับ
เอาร่างของเสียนกูไปวางไว้ให้เหมาะสมพรุ่งนี้ข้าจะทำพิธีส่งวิญญาณให้เขา แต่ตอนนี้ ทุกคนไปพักผ่อนได้
ครับ คืนนี้มีคนบุกรุกนะ อาจารย์สั่งให้เฝ้ายามให้ดีอย่าประมาทเรา
สาธุ ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ หอภูถีเนี่ยกว้างใหญ่มาก อาจารย์ให้เรามาเฝ้าอะไรเหรอ
นี่เป็นความลับของเราเด้อ จะไม่ต้องมาถามมากเลยไหม
เขาว่าท่านคงไม่รู้เหมือนกันนะมั้ง นี่เหรอ
ใครว่าข้าไม่รู้ หนึ่งฝันเป็นไปใช่ไหม
ฮะหนึ่งฝันเป็นไปอะไร
นี่เจียวชิงปกติเจ้าเป็นคนเงียบๆทำไมวันนี้ช่างถามจริง
อืม
ถ้าอยากรู้ความลับนี้ไปถามอาจารย์เจ้าเองดิรำคาญ
ลืมเลย นี่เอาสิพี่
เอาอีกแล้ว
เข้าไปชิงช่องหน่อยนะ
ฮะเจียวชิงเจ้าทำอะไร เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยมีหนอนบอดไส้มาช่วยกันหน่อยเร็วเฮ้ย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 
ให้
ไอ้
หนึ่งสิ่งถือกฎมั่น เหมือนฝันอันเลือนลาง เป็นน้ำค้างกลางหาว ราวกับความเป็นไป หนึ่งฝันเป็นไป เฮ้ยหาเจอแล้ว
สิพี่มีเสียงเจ้าของผุนถีออกมาน่ะ
เฉียวฟงบุกรุกมาหรือเปล่าไปเฝ้าทางออกทุกทางเอาไว้อย่าให้มันหนีไปได้ใช่หรอ
ครับ ไปดูดิ
ห้ามส่งเสียงนะแต่คืนพูดมาก จะต้องตายแน่รู้ตัวใช่ไหม
อ๋ออ้าว
โอ้ย
พี่พวกเจ้าจันจีเหยียนนี่นะ
โอ้ยเร็วเข้าพยาบาลให้ฟื้นต้องเป็นฝีมือเฉียวฟงแน่
ๆเฉียวฟงอีกแล้ว
แล้วนี่ใครมือบอลมาเปิดตู้นี้เนี่ยต้องเป็นเฉียวฟงขโมยคัมภีร์ของเราไปแน่ไปบอกเจ้าอาวาสเร็ว
ครับครับครับ
โอ้นี่แล้วนี่พวกเขาเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ยฮะ
สิพี่พวกเขาฟื้นแล้วสิพี่
ฟื้นแล้วเหรอไหนดูสิตรวจดูให้ทั่วมีใครบาดเจ็บมากหรือเปล่าฮะดูสิดูสิ
เจ็บตรงไหนไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่เป็นไร คารวะเจ้าอาวาสคารวะผู้คุมหอตากหมอ
เป็นมือเฉียวฟงอีกใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เฉียวฟงแต่ว่าเป็นจือชิง อ๋อจือชิงอยู่นี่เองเหรอ ทำไมถึงเราทำร้ายเราอะ
มาจับเขาทำไมเราเข้าไปทำร้ายพวกท่านเมื่อไหร่กันน่ะ
อ๋อ เรียนเจ้าอาวาสเมื่อกี้จือชิงเนี่ยทำร้ายเราจริงๆแล้วไปขโมยคัมภีร์ที่อยู่ในตู้ด้วย
อ๋อ
ส่งเดช ข้าอยู่กับเจ้าอาวาสตลอดจะมาขโมยคัมภีร์ได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ข้าฟังอีกครั้งสิ
อ๋อ
พวกเจ้าเห็นแน่ชัดหรือว่า เป็นฝีมือจือชิงจริงหรือเปล่า
เรียนเจ้าอาวาสเราเห็นอย่างชัดเจนเป็นจือชิงจริงๆครับ
แต่จือชิงอยู่กับข้าตลอดเวลาไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยเอ๊ะมันยังไงกัน ผู้คุมหอตักหมอก็อยู่ด้วย
ใช่ ข้าก็เห็นกับตาจือชิงอยู่ข้างกายเจ้าอาวาสตลอดอ่ะ
อาเมตา ศิษย์ทุกคน นี่ก็ดึกมากแล้วทุกคนแยกย้ายไปพักผ่อนเถอะ เรื่องนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ครับ
อามีตาปู บาปกรรมบาปกรรม เฮ้ย เฮ้ยอ้า เฮ้ย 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 อ้า เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้
ตามครับ อาไม่ตอบบุตรยอมเฉียว เจ้ามาก่อกวนเส้าหลินครั้งแล้วครั้งเล่า อาตมาเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้คงจะเป็นต้องจับเจ้าเอาไว้แล้วนะ
ลองฝ่ามือของข้าดูบ้างสิ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย
โอ้โห เละเลย โอ้ย วรยุทธ์เฉียวฟงร้ายกาจจริงๆ